เป็นอีกวันนะคะที่พี่หนึ่ง ค่ะแม่ข้าวหอมพาเสือเล็กมาหาหมอนะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์นะคะแต่วันนี้ดีหน่อยที่มาตอนเย็นเพราะว่าแดดไม่จัดนะคะแม่ข้าวหอมก็ยังพอไหวเนาะเลยบอกพี่หนึ่งว่าให้มารับเย็นๆกลางวันแม่ข้าวหอมไม่ไหวนะคะพี่หนึ่งก็เลยมารับตอน6 โมงนะคะใกล้จะถึงคลินิกแล้วนะคะ ถึงแล้วค่ะคลินิก คลินิกแล้วค่ะ มาฉีดยาเฉยๆครับแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องบ่นนะครับไม่ต้องหนีครับ ครับ
เนี่ยคนอื่นให้น้ำเกลือคนนี้
ครับอยู่ในนี้ก่อนลูกครับผม โอ้ซบเลยซบเลย ไม่ฉีดยาเฉยๆแล้วเดี๋ยวกลับบ้านลูก
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โป้งหมอโป้งหมอโป้ง โป้ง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 
เดี๋ยวกลับบ้านลูก บ่นตลอดเลยแม่ไม่ทิ้งไว้แล้วลูก ไม่ทิ้งไม่ทิ้งแม่อยู่นี่ ไม่ทิ้งหรอกใครจะทิ้งป้าหนึ่งก็ไม่ทิ้งไม่มีใครทิ้งหนู
หมอก็ไม่เอาสิ
ดูเด็ดูเด็ไม่อยู่แล้วอ่ะ
มัน จะไปให้ได้จะไปให้ได้
กลัวว่าเราจะทิ้ง
เดี๋ยวเล็บเดี๋ยวจะต้องตัดเล็บกันหน่อยนะ
เดี๋ยวกลับบ้านลูกไม่ทิ้งแล้ว คุณหมอบอกว่าแม่สามารถที่จะรับรักไว้ได้ <laughs> ไม่ทิ้งแล้วลูก
โค้ด กระดอกกระแดก สายหลุดทั้งวันเลย
เออ อืม ให้น้ำเกลือแป๊บเดียวลูกให้น้ำเกลือเนาะ เออแม่อยู่เป็นเพื่อนครับ อยู่เป็นเพื่อนครับ ครับ
ได้ไหม
หนังแห้งจังวันนี้
ใช่มันหนังแห้งตั้งแต่เมื่อวาน
ครับลูกเห็นไหมแม่อยู่เป็นเพื่อนเนี่ยกึ๊บเดียวเห็นไหมลูก
ช่วงนี้หนังแห้งร้อนด้วยเหมือนกัน นี่คุณหมอ
แม่เองลูกแม่เอง
ผู้ช่วยคุณหมอสามสี
ครับลูกครับ อืม
บ่นเนาะ
เออสัญญา อืม อืม ฉีดยาแล้วกลับบ้านเลยลูกสัญญา เนี่ยเห็นไหม น่ารักจะตายแป๊บเดียวเอง
โอ้ย โอ้ย
ครับ ครับ กลับมานะคะกลับมาจากคลินิกก็รีบต้มไก่ ให้เสือเล็กเลยนะคะ วันนี้น้ำไม่มีเลยน้ำแห้งรีบทำนู่นทำนี่นะคะเดี๋ยวแม่คงจะต้องใส่น้ำหน่อยนึง ให้กับแมวที่บ้านแต่ว่าเลือกให้เสือเล็กกินก่อนเพราะเสือเล็กน่าจะหิว นะคะเดี๋ยวต้องต้ม อีกนิดนึง ต้มใส่น้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวต้องไปให้เสือเล็กกินก่อนนะคะ ต้มใหม่ มีน้ำคลุกคลิกนิดนึงเพราะว่า ตะกี้นี่ต้มไม่มีน้ำเลยมีน้ำมีแต่ว่าแห้งไปนิดนึง เดี๋ยวต้องให้เสือเล็กกินด้วยแล้วก็จะต้องให้เด็กๆในบ้านด้วยนะคะ เพิ่มน้ำไปนิดนึง ของเสือเล็กนะคะเดี๋ยวแม่เอาไปให้เสือเล็กก่อน ให้ดูบรรยากาศสดๆในการให้ข้าวเสือเล็กนะคะ เสือเล็กเห็นไหมคะเห็นไหมคะความอยากกินของเขา เดี๋ยวลูกเดี๋ยว แม่เปิด ครับครับรู้ว่าลูกอยากกินรู้ว่าลูกหิวทุกสิ่งอย่างลูกอย่าออกมานะครับเนี่ย รีบเลยเห็นไหมคะรีบเลย เสือเล็กลงมาดีๆสิลูกลงมาดีๆถ้าหนูอยู่ตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวให้ในบ้านกินก่อน ของโปรดของชอบก็ต้องให้กิน ต้มใหม่ๆทุกวัน ข้าวเม็ดก็มีนะคะอาหารเม็ดก็มี น้ำก็มีเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ดีกว่าลูก ขออนุญาตเปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ สวัสดีมื้อเย็นนะคะ อ่ะข้าวหอมกินก่อนพี่ปายอย่าพึ่งค่ะลูกให้น้องกินก่อน ข้าวหอมกินก่อนแม่ทำไก่ต้มนะคะ ข้าวหอมกินไหมกินไก่ต้มเนี่ยลูกแม่ทำไก่ต้มนะคะพี่เปา เดี๋ยวจะฟาดเลยนี่ฟาดเลยกินนะกินนะพี่เปาอยากกินของพี่เปาอยู่นี่นี่นี่ของพี่เปาอยู่ตรงนี้รอก่อนอันนี้มันของน้องข้าวหอมไม่กินใช่ไหม อยู่เฉยๆน้องไม่กินอ่างเปาก็ต้องอยู่เฉยๆเห็นไหมคะพอทำอาหารทีไรที่เป็นฝีมือแม่ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลย เดี๋ยวแม่คลุกให้เดี๋ยวก่อนนั่งเฉยๆค่ะ นั่งเฉยๆค่ะเดี๋ยวแม่คลุกให้ เห็นไหมคะ FC อะไรที่เป็นฝีมือแม่มักเป็นอย่างนี้เสมอ เดี๋ยวแม่สต็อปก่อนไปเอาจานก่อนนะคะ แม่ให้กินกินไหมคะ กินค่ะกินได้กิน นะคะ เดี๋ยวอ่างไลกับพี่อ่างเปารอแม่ก่อน เหนื่อยนะคะลูกแม่เพิ่งจะกลับมายังไม่ได้ตั้งสติเลยนะคะ ข้าวหอมไม่กินใช่ไหมลูกข้าวหอมไม่กินเดี๋ยวแม่ให้ข้าวหอมกินใหม่นะ แม่ทำให้พี่อ่างเปากับพี่อ่างไลก่อน เท่าแก่เนี้ย เท่าแก่เนี้ยไม่ค่อยกินอะไรนะคะจะกินอาหารของเขา เท่าแก่เนี้ย เขาจะกินอาหารเม็ดอย่างเดียวค่ะเท่าแก่เนี้ยไม่ค่อยกินเหมือนเท่าแก่น้อยเนาะเท่าแก่น้อยจะกินเก่ง กินเก่งแล้วก็อ้อนเก่ง ทุกสิ่งอย่างในโลกนะคะ เท่าแก่เนี้ยเท่าแก่น้อย แม่บอกหนูแล้วไงว่าให้กินดีๆไงคะไม่ใช่เอาออกมาคายข้างนอก มีแต่คนอยากกินข้าวพี่อ่างไลก็อยากกินนะคะพี่อ่างไลอยู่ตรงนั้น อ่ะพี่อ่างไล นี่ค่ะพี่อ่างไลมา เอาโอโอแม่ขอโทษค่ะ โอ้โอโอโอแม่ขอโทษ พี่อ่างไลกินสิคะลูก เดี๋ยวแม่ทำกล้องนี่ให้เห็นนะคะว่ามีพี่อังไลด้วย พี่อังไลด้วยนะคะ พี่อังเปามา ตรงนี้ลูก มานั่งตรงนี้ มา แม่เทพี่อังเปาก่อนนะคะ ถ้าเป็นกับข้าวที่ทำใหม่ๆสดๆเนี่ยเด็กๆจะชอบกินแล้วแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาตั้งกล้องตอนทำกับข้าวสดๆกับข้าวสดๆคือหมายถึงต้องต้มต้องหั่นต้องทำอะไรแบบว่าเข้าเตาอะค่ะมาพี่อังเปามาเข้ามา เข้ามาลูกมา มาตรงนี้มานั่งกินกับน้องฝรั่งนี่เข้ามาสิลูกเข้ามาเร็ว เข้ามาหาน้องฝรั่งไม่เป็นไรลูกเข้ามาหาน้องฝรั่ง เข้ามาหาน้องฝรั่งเดี๋ยวแม่จะปรับกล้องให้จะเห็นทุกๆคนนะคะ นี่นะคะน้องฝรั่ง ให้กินกับน้องฝรั่ง ถามว่าข้าวหอมกินหรือยังข้าวหอมก็กินแล้วนะคะเดี๋ยวแม่จะแกะ เนโกะให้ข้าวหอมนะคะ นี่ค่ะ ข้าวหอม ก็นั่งอยู่ใกล้ๆแม่นะคะแต่ว่าเขาไม่กินไก่เดี๋ยวแม่จะแกะอาหารเปียกให้เขานะคะ พี่อังไรพี่อังเปาเนี่ยที่เห็นผิวอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเขาตกกระไม่ใช่เป็นขี้เรื้อนหรือไม่ได้เป็นอะไรนะคะ เขาแก่แล้วแล้วเขาก็ขนก็มีร่วงบ้างนะคะแต่ว่าไม่ได้ร่วงแบบอย่างนั้นนะเขาอ้วนแล้วก็เห็นแต่ผิวเขานะคะ ก็กินกันนะคะ ฝรั่งแจมจังเลยค่ะ ส่วนเท่าแก่เนี้ยเดี๋ยวแม่ต้อง น่าจะอยู่ใต้เตียงนะคะเท่าแก่เนี้ยให้กินแล้วนะคะแต่ก็ไม่กินเท่าแก่เนี้ยจะกินแต่อาหารเม็ดนะคะจะไม่กินแบบนี้ ข้าวหอม เดี๋ยวแม่เกดเนโกะให้กินนะข้าวหอมรอแม่อยู่นี่นะคะ เดี๋ยวทำข้าวให้ข้าวหอมดูก่อนนะคะว่าข้าวหอมจะกินหรือเปล่า รอแม่แป๊บนึงนะลูก ลองกินดูกินไหมคะคนเก่งลองมั่งสิลูก หนูต้องลองอะไรใหม่ๆมั่งลูก กินไหมคะ ไม่กินเห็นไหมคะถ้าแก่เนี้ยไม่ค่อยกินอะไรแบบนี้ค่ะ น้องชอบไปอยู่ข้างบนกับรับทองอะนะคะข้างบนห้องพระกับรับทอง น้องน่ารักค่ะน้องไม่ดื้อ ไหนให้แม่ดูซิไหนให้แม่ดูซิ ให้ FC ดูมั่งว่าลูกไม่ดื้อนะคะแต่จับนิดจับหน่อยก็จะหนีแม่ไม่รักแม่แล้วเหรอรักไหมคะ แม่เกาให้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะหนีแม่นะคะแม่ทำความสะอาดหมดทุกสิ่งอย่างละ ไม่มีอะไรสกปรกนะคะ เชื่องค่ะแต่ว่าเขาไม่ค่อยประจบนะคะตัวนี้เขาเชื่องเขาน่ารักแต่เขาไม่ค่อยประจบเท่านั้นเอง ไหนแม่ดูหน้าสิ เขาเดิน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  พี่อังไลอยู่ข้างๆนะคะเขามองพี่อังไลเนี่ยพี่อังไลเนี่ย ขี้ห่วงแม่น้องๆก็เลยไม่ค่อยเข้าใกล้แม่ น่ารักค่ะ เขาก็มาหาแม่มาเล่นกับแม่แต่ถามว่าเขาไม่ค่อยประจบเท่านั้นเองนะคะ ก็เลยไม่เห็นเขาออกกล้องนะคะเขาไม่ค่อยประจบ เหมือนเขาชอบอยู่คนเดียวอะค่ะ จะไปอยู่กับรับทองบนห้องพระอะนะคะ เขาชอบอะไรที่มันเงียบๆเขาจะไปอยู่แบบนั้น นั่นนั่นนั่นอ๋อ เดี๋ยวให้ดูค่ะ เถ้าแก่น้อยเขาเอาของเล่นคาบของเล่นนะคะ เขาจะตามเถ้าแก่น้อยไปเถ้าแก่น้อยคาบของเล่นอยู่เดี๋ยวแม่พาไปดู เห็นไหมเขาแอบดูเขาแอบดูเถ้าแก่น้อยคาบของเล่น เดี๋ยวแม่เอาให้ดู มีใครไปอึๆแล้วเนี่ย นี่ค่ะคาบของเล่น เดี๋ยวแม่ขออนุญาตเก็บอึๆนะคะ มีคนไปอึๆแล้ว ในกระบะทรายแม่แอบเห็นเดี๋ยวแม่ต้องไปเก็บอึๆก่อน